เหมือนที่มันพูดเลย
อ่ะ
แบบที่มันพูดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่
ลูฟี่ลูฟี่
ผ
ลูฟี่
มอย่างนี้ฟังมีเวลาฟังว่าถ้าเรายาว
ดาวนี่ฟังนี่กูมีเวลานั่งอยู่เนี่ยน้ำกระท่อมมีป่ะล่ะ
อ่ะ
เออมีกูก็ฟังมึงได้
เรื่องเนี่ย
อ้าวมึงว่ามา
ขยับ part มาไอ้นี่ก็เล่าเรื่องดีๆไปแล้ว ส่วนผมเนี่ยแรงบันดาลใจแกเนี่ยนะสายมอเตอร์ไซค์ biker 1% เห็นแกครั้งแรกนี่รอเดี่ยวที่งานบุรพาทาหน้าขาวปั่นจักรยาน
อ่าใช่
ไอ้ที่นี่คนบ้าว่ะ
อ่า
ตอนนั้นผมขี่
อ่า
ผมมีมอเตอร์ไซค์แล้วนะผมมีอาชีพนะ
เออ
ผมมีครอบครัวผมคนดีอ่ะ
อ่า อ่า
แต่ว่าตาคนนี้นั่งมาแจมดูดกัญชาด้วยเลย
อ่า
เราก็ เอาดูดด้วย
อ่า
แล้วเราก็มาดูใน YouTube เฮ้ยนะคนนี้ต้องพูดเรื่องกัญชา
อ่า ใช่
แล้วก็ FC ห่างๆใช้คำว่า FC ห่างแต่ว่าเราขี่มอเตอร์ไซค์เจอกันทุกปีที่งาน
อืม อืม อืม
จนจับพลัดจับผลูอาจารย์คนหนึ่งของผม
อืม
บรมครูลุงตู้
อ้าว นั่นแหละโอ้โห
ผมรู้จักลุงตู้แล้วก็ลุงตู้ได้พามารู้จักกันน้าเดี่ยว
ใช่
พูดง่ายๆว่ามันเป็นแบบแรงไฟให้กับผมมากเลยว่า
อืม
เรื่องมอเตอร์ไซค์เรื่องกัญชาเนี่ยมันคือเรื่องเดียวกันสำหรับผม แล้วมันแบบเขาเรียกว่ามันสอดคล้องกัน
อืม
มันฮิปปี้เนี่ยมันเดินทาง ด้วยการเดินทางไม่ว่าจะรถที่อะไรก็ตามเนี่ยข้างหน้ามากันนะฮิปปี้เนี่ยข้างหน้าอ้าวโอ้โหหัวหน้ามาแล้วพี่โน้ตนี่ก็มาอีกรุ่นพี่คนหนึ่งนักเดินทางเหมือนกันนั่นแหละอย่างที่บอกน้าเดี่ยวเขาเป็นนักเดินทางมันจะให้เล่ายาว
ใช่ใช่
ให้เล่ายาว
แล้วรู้สึกไงกับเดี่ยว
รู้สึกยังไง
พอเขาจากไปแล้วเนี่ย
ส่วนตัวเองกับผมหมดไฟเลย
อ่า หมดไฟเลย
ผมขายหน้ายาวทิ้งเลยนะ
ฮะ
จริง
เวลา
ผมมีความรู้สึกว่าก็ฝันมันทำได้แล้วอ่ะ
โอ้
วันหนึ่งเราได้ขี่กับแกแล้วเราก็จบแล้วฝัน
เออ
มันก็ขาดไปแล้วแล้วเราก็เริ่มต้นใหม่วันหนึ่งผมคิดว่าแกคง
เออ
เรียกว่าอยากให้ก้าวไปข้างหน้ามากกว่า
รู้สึกยังไงกับพี่เดี่ยวใช่ไหมครับ
โอ้โหนี่มาเลยมาเลยอิน
ครับ ผมพูดนิดเดียวครับ ความรู้สึกกับพี่เดี่ยวก็คือ การจากกันเป็นทุกข์ครับ แต่การไม่จากกันเป็นไปไม่ได้ครับขอบคุณครับ
นี่ แน่นอนครับ แล้วที่จากไปนานๆเนี่ยเอากัญชาไปไว้ไหนครับพี่
โอ้
แม่งมาถึงจอดรถด้วยมาเขี่ยกูเลย
เมื่อกี้มันพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้เนี่ยอีกทีเนี่ย
อย่าไปจำเลย
โอ้โห มึงมาแบบไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นคำคมเลย
ถึงว่าแม่ไม้ชอบเหลือเกิน
เฮ้ยกูมีคิดอะไรให้มันทำอยู่แล้ว
นะ
เดี๋ยวคุยกับมันอยู่
นี่เสร็จเรื่องผมเลย
นะ
หมดเรื่องแล้วเดี๋ยวเลยเมื่อกี้
อ้าว ก็มันจบแล้วเนี่ยอ้าว
หมดซึ้งเลย
คิดยังไง
ฮะ
ตายไปแล้วเนี่ย
แต่ก็บอกแล้วหมดไฟแล้ว
หมดไฟแล้ว
ก็เริ่มต้นใหม่ไงเราก็พลังต่อไปเราก็ต่อสู้ไปแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่
ชีวิตคน ผมคิดว่าแกคงสบายแล้ว
คนอยู่เนี่ยแหละ
ใช่ใช่
คนอยู่เนี่ยแหละ
ใช่
เราจะไปบอกว่าเราลำบากเราบอกว่าเราสู้
ใช่ เราสู้ต่อแค่นั้นแหละ
แต่บางทีเราทุนน้อย ใช่ไหม
ไม่มีทุนก็ว่าได้
ไม่มีทุนเราก็ทำมาแล้ว
ทำมาแล้ว
เป็นไง
อย่าทำอีกเลย
ล่าสุดได้เงินไหม
เขาบอกว่าเดี๋ยว
พิธีกร
เขาโอนมาให้
โอ้โหเต้นชิบหายเลย
รอก่อนไอ้ป๋า
10 กว่าชั่วโมง
ค่าตัวมาที่หลังค่าตัวมาที่หลัง
ฮะ โอ้มึงเต้นขนาดนั้นไม่ได้ตังค์เลย
advance ไปก่อนเคยได้ยินป่ะ
อะไรวะ
มืออาชีพ
มืออาชีพเหี้ยอะไรเนี่ย
advance ไปก่อน
เหรอโอ้โห
มืออาชีพ
มึงนี่ได้ใจกูจริงๆ
เยี่ยม เจ็บทุกงานเลยเจ็บทุกงานเลย
แล้วแม่ โอเค
เสร็จหน้าที่ผมเลย
อันนี้ใช่เสร็จหน้าที่แล้วไปมีใครมาอีกไหม
ไม่ได้
มาพูดถึงจอเดียวหน่อยครับพวกเราโจง